สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูพิมพ์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆฝึกหายใจบริหารปอด เวลาที่เด็กๆฝึกนะคะ เด็กๆไม่ต้องสวมแมส จะยืนหรือนั่งก็ได้ อยู่ในท่าตัวตรง เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมกันเลยค่ะ สมมุติว่าเราเป็นลูกโป่งนะคะ เด็กๆหายใจเข้าลึกๆค่ะ ทีนี้เราจะปล่อยลมออกห้าครั้งนะคะ ปล่อยให้เสียงดังแบบนี้ค่ะ ครั้งสุดท้ายปล่อยออกยาวๆให้หมดเลยค่ะ ลูกโป่งแฟบนะคะ เดี๋ยวลองอีกทีค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมออกห้าครั้งเสียงดังๆ ครั้งสุดท้ายปล่อยหมดเลยค่ะ อีกทีค่ะ หายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมออกเสียงดังๆห้าครั้ง ครั้งสุดท้าย อีกทีค่ะ หายใจเข้า ปล่อยลม ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะเด็กๆค่ะ ลองนำไปฝึกบ่อยๆดูนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลย แล้วปอดของเราก็จะแข็งแรง มันจะช่วยขจัดสารพิษ แล้วก็ฝุ่นละอองที่อยู่ในร่างกายของเราออกไป เมื่อปอดของเราแข็งแรงแล้วนะคะ เราก็จะมีแรงต่อสู้กับเจ้าเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย สำหรับวันนี้กิจกรรมห้องพละหนูน้อยอนุบาลก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ